สวัสดีพี่น้องกันเมื่อสมุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจคือเก่า มื้อนี้น้องใจจะพาพี่น้องมายาม มายามกับพี่น้องกับดักกับดักนกกับดักนกกับดักหนูนั่นแหละพี่น้อง แต่มื้อนี้น้องใจเปลี่ยนเป็นใส่กับดักนกเนาะพี่น้องตอนใส่น้องใจบ่ได้ถ่ายพี่น้องต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง อันนี้น้องใจมายามนะพี่น้องจักถึกจักบ่ถึกพี่น้องนกขาวพี่น้องคันถึกพี่น้องก็จะฮู้พี่น้องให้โชคให้มานเด้อให้พี่น้องฮู้ให้พี่น้องเบิ่งนกขาวพี่น้องกับพี่น้องพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยไป เขาสิไปเลย ไป ไปพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง กำลังไปเด้อพี่น้องอันนี้เป็น แถวหนองเด้อพี่น้องหนองเวียดพี่น้อง อันนี้ก็ไป จระเข้บ่มีเนาะจระเข้พี่น้องไปไปพี่น้อง นะพี่น้อง ไปไปพี่น้อง บ่ถึกเนาะพี่น้อง นี่แหละใส่นกพี่น้องตรง เหยื่อเฮาบ่มีเหยื่อเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่อันนั้นแหละพี่น้องไม้ เดี๋ยวจักหน่อยก่อนอธิบายให้พี่น้อง เดี๋ยวไปก่อนพี่โอ้ย ทิ่มแล้วปักโลด พุ่นข้างบนก็บ่ถึกเนาะ ถึกบ่บิ๊ก เบิ่งหน้าพี่น้อง งามมากเลยตอนนี้ เพิ่นให้กลับพี่น้อง ใส่กลับ นะพี่น้อง ขนาดเด้อพี่น้อง บ่ได้แต้มเลยพี่น้องนะเห็นแล้ว อุ้ยนก มันแล้ว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
เลยเลยเลย <laughs> ลอยน้ำ มาเป็น คุณคง เราจะซื้อคุณก็แบบนี้ ยัดเลยที่ที่มาเข้าใจใคร ใจเป็นหมอ
ฮะ โอ้โห ลูกไอ้แสงเกียงกับไอแดงกันจ้ะ ถอย โอ้
นี่แหละ
ตัวตัน หรือเปล่า เออ เลย เกือบ หมูบ่ถาก็ยังสิหลุดอีกเกือบ ผ่าก็ได้ ของยาก โอ้โห ยังล่มอีก แบบ รีบแล้วนะพี่น้องเอาเอาไปเอาไปเอาไป ไปกันต่อแล้วไป พี่น้องถือละ นกนกบ่ถือเลยพี่น้องนก เดี๋ยวเจอหน้าถือมา ยังโคตรงามนะพี่น้องวิว
ตามเขียวอยู่
วิวทะเลทรายชัดๆ นี่แหละนกขาวอยู่พี่น้อง ตุ๊ก ว้าย ครับ <laughs> มันกระเด็นมาเลยพี่น้อง บ่ได้จักโต งามแม่งเลยพี่น้องบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยดูดิ เอาพี่น้องจากคลิปน้ำใจก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ผิดให้ทำให้พี่น้องผิดหวังเนาะพี่น้องบ่ถือบ่ได้แซมทำพี่น้อง ไอ้พี่น้องกับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามทั้งช่องปุริน Channel สำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวน้ำใจตัวเมืองกันเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง